สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Yamaha Fino นะครับเราจะเอาคาบูแดชนะครับใส่กับรถ Yamaha Fino คันนี้นะครับว่ามันจะจบจริงไหมนะครับอ่าอย่างที่หลายคนพอรับรู้กันนะว่าเอาคาบูแดชเนี่ยใส่ฟีโน่เนี่ยมันจบกว่าคาบูเดิมมันไม่จู้จี้จุกจิกนะครับเวลาคาบูเดิมมีปัญหาเปลี่ยนลูกใหม่ซื้อของแท้แล้วก็แล้วนะครับมันไม่จบนะครับแล้วมันจะใส่กันได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปใส่กันแล้วสายคันเร่งเราจะแปลงยังไงมันถึงจะใส่ได้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผมไปกันเลยนะครับอ่า ไปนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการรื้อนะครับรื้อเฟรมรถออกก่อนนะครับอ่าเฟรมรถแล้วก็เบาะรถนะครับรื้อออกสภาพเหมือนผมก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้พารื้อนะครับอ่า แล้วเราทำการถอดคาบูกันตัวนี้ผมทำการล้างคาบูใหม่แล้วนะครับปรากฏว่าไปลองดูมันไม่จบนะครับอ่ายังไม่ได้ใส่ตัว ท่อกรองเข้ามายังกรองอากาศนะครับเดี๋ยวเราไปถอดคาบูกัน อ่ะตัดภาพมาตอนถอดคาบูเลยนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการถอดสายเร่งๆตัวนี้ผมขันไว้นิดนึงแล้วมั้งอ่ายังไม่ได้ขัน อ่ะอ่ะนี่เบอร์สิบสองนะครับประแจปากตายเบอร์สิบสองนะครับนี่ ขันสายเร่งออกอ่ะขันออกนะครับ อย่าลืมถอดจุกยางนะครับ โอเคถอดออกแล้วก็ยกสายเร่งออกนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะครับมันไม่ค่อย
Bring back, bring back, bring back the summer. Bring back, back the summer.
มีมุมตั้งกล้องขากล้องผมไม่ถึงด้วยอ่ะนี่ครับสายคันเร่งมันจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวถอดก่อนนะครับต่อไปนะครับเราทำการถอดสายน้ำมันนะครับวิธีถอดสายน้ำมันนะครับตัวนี้ผมใส่สายน้ำมันเป็น สาย อ่าน้ำมันของรถหัวฉีดนะครับใส่ได้ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าของคาบูเนี่ยจะไปใส่ในรถหัวฉีดเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ อ่าเวลาถอดนะครับผมใช้ครีมปากแหลมก็ได้นะครับนี่ จะเห็นนะครับนี่เห็นไหมสายน้ำมันนะครับเราคีบนะครับคีบให้สนิทเลยคีบแรงๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ดึงออกนะครับนี่ น้ำมันมันจะไหลนะครับอ่ะ แล้วก็เอาสายไว้ตรงใดตรงหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เราสะดวกนะครับเดี๋ยวผมจะ เหน็บไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่ค่อยมาไหลออกนะครับโอเคต่อไปแล้วก็ทำการคลายน็อตคอลีดนะครับนี่ โอเค แล้วก็ดึงคาบูมานะครับนี่ คาบูตัวนี้นะครับเห็นไหมจะมีสายของปลั๊กเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ อ่าโอเคถอดมาแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูก่อนนะครับมีน้ำมันนะ เห็นไหมนี่น้ำมันค้างที่คาบูอยู่เลยนะครับยังไม่ได้แกะออกอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันกับคาบูแดดก่อนนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะครับไป อ่ะก่อนที่เราจะไปใส่เดี๋ยวผมจะมาเทียบไปดูก่อนนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันตรงไหนนะครับตัวนี้อ่าคาบูแดดเนี่ยผมได้แปลงไปแล้วนะครับผมได้แปลงไปแล้วนะครับ อ่ะมาดูก่อนเลยครับคาบูเดิมนะครับจะเป็นคาบูสุญญากาศนะครับนี่ จะมีลูกเร่งด้วยนะครับเห็นไหมจะมีลูกเร่งนะครับนี่ จะมีลูกเร่งนะครับเดี๋ยวหาไขควงให้ดูนี่เห็นไหมจะมีลูกเร่งนะครับนี่ จะมีลูกเร่งมีเข็มน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นใบเรือนเร่งนะครับเห็นไหมเนี่ย แล้วอย่างนะครับมันมีเซ็นเซอร์ ที พี ด้วย แต่คาบูแดดของเรามันไม่มีนะครับมันไม่มีนะครับมันไม่มีเห็นไหม อ่านั่นแหละคือข้อแตกต่างนะครับแล้วมันจะเอาไว้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ต่อไปนะครับข้อแตกต่างก็คือทุกอย่างไม่มีข้อแตกต่างนะครับ นี่ ปากของ คาบูเนี่ยที่มันต่อเข้ามายังคอลีดเนี่ย ขนาดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอ่าของคาบูแดดเนี่ยจะเล็กกว่านะครับผมเลยทำการเนี่ยครับ กึ่งปีเนียมนะครับนี่กึ่งปีเนียมนะครับเป็นบูทนะครับใส่อ่าแล้วก็อัดเข้าไปนะครับนี่หรือว่าชุดแปลงเนี่ยมันมีอยู่นะครับมีเนียมแปลงคอลีดอ่าแปลงคาบูใส่กับคอลีดมีโอนะครับอ่าใส่กับคอลีดมีโอนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับแล้วคาบูแดดเนี่ย เราต้องแปลงตรงไหนนะครับนี่ เห็นรูตรงนี้ไหมนะครับนี่ผมทำการเอา อ่าลวดบัดกรีนะครับหยอดเข้าไปปิดรูเลยนะครับ เวลาออกออกยังไงก็ใช้ความร้อนนี่แหละเป่ามันก็หลุดออกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นนี่ตรงนี้ก็อุดนะครับ อ่าตัวนี้ก็อุดตรงนี้ก็อุดนะครับซึ่ง มันจะเป็นรูของน้ำมันออโต้ลูปก็คือรูน้ำมันสองทีนะครับเราอุดไปเลยอุดรูนี้ แล้วก็อุดรูฝั่งนี้นะครับอ่า ต่อไปนะครับ เราจะไปใส่กันนะครับอ่ะเมื่อเราแปลงเสร็จแล้วเราจะไปใส่กันนะครับเราจะใส่ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนใส่ โอเคนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับคาบูแดดนะครับนี่เราก็ทำ หาซื้อตัวแปลง ของคาบูแดดนะครับใส่คอลีดมิโอนะครับอ่ะ ได้แล้วนะครับเราก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับหลายคนเดี๋ยวอยากรู้นะครับว่าปลั๊กตรงเนี้ย ทำยังไงนะครับปลั๊กตรงเนี้ยของเซนเซอร์ ที พี คันเร่งของคาบูเดิมเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วอีกบางรุ่นนะครับ ก็คือบางตัวนะครับอ่าฟีโน่บางตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่มีนะครับก็ไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้ล่ะ มันมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีครับไม่ต้องใส่ปล่อยให้ไฟหน้าปัดโชว์ไปเลยนะครับมันไม่มีปัญหานะครับก็ปล่อยไปเลยสายตัวเนี้ยปล่อยไว้งี้แหละนะครับไม่ต้องทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะใส่แล้วก็ คลายตัวนี้ก่อนนะครับผมจะใส่โช้คด้วยนะครับนี่ อ่านี่นะครับเดี๋ยวสายคันเร่งผมจะบอกอีกทีนะครับว่าเราจะแปลงใส่ยังไงนะครับ ง่ายๆครับอย่าไปคิดเยอะนะครับทำรถ มีน้ำมันได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอใส่โช้คก่อน ไม่ออกเลยเนี่ย อ่าโอเคออกมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะทำการใส่โช้คก่อนนะครับใส่สายโช้ค จุ๊บใส่สปริงเข้าไป กดสปริง ใส่เข้าไปโอเค เสร็จแล้วนะครับต่อไปแล้วก็ใส่ แหวนรองนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย หรือบางคนไม่ใส่ก็อุดไว้เลยก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ผมจะใส่เข้าไปด้วยเลยนะครับ ถามว่าไม่ใส่มีปัญหาไหมก็ไม่มีปัญหาครับผม คาบูเดิมเนี่ยสังเกตไหมเวลามันมีปัญหามันลวนมามันค้างสตาร์ทติดยากอะไรต่างๆบางทีสตาร์ทติดง่ายแล้วแต่เวลาเครื่องเย็นๆสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยอยากติดนะครับ โอเคนะครับต่อไปแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปกับคอลีดเลย อ่ะ คอลีดมิเนียมผมกึ่งมาฟิตนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ชุดชุดแปลงนะครับผมไปสั่งลงกึ่งกึ่งให้นะครับ ก็จะฟิตฟิตหน่อยนะครับ อ่ะ ฟิตจัด นี่คลายออกจนมัน หลวมแล้วนะครับตอนนี้อ่ะเราก็ขัน ขันแน่นๆไปเลยนะครับ โอเคตึงมือก็พออย่าแน่นมากก็ได้นะครับอ่ะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับสายน้ำมัน เราก็ใส่ไปเลยนะครับไม่รู้ว่าเห็นรูน้ำมันไหมนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยสายน้ำมัน ใช้ครีมนะครับ บีบบีบสายไว้บีบเพื่ออะไรนะครับไม่ให้น้ำมันมัน ไหลนะครับ ไม่ให้น้ำมันไหลหกพื้นนะครับอ่ะ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับติดแล้วนะครับ ต่อไปสายนี่ล่ะ เออหลายคนอยากหลายคนอยากรู้นะครับว่าสายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนไหมสายคาบูเนี่ยนะครับหรือว่าใช้ใช้ของเดิมได้เลยใช้ของเดิมได้ครับผม แล้วก็ถอดฝาปิดคาบูมานะครับนี่ ถอดลูกเลี้ยงออกมานะครับตัวนี้เป็นคาบูแท้ของกล่องฟ้านะครับคาบูแดดนะครับ อ่าแท้กล่องฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแท้กล่องฟ้าเลยนะครับถอดมาอุปกรณ์ในฝาก็จะประมาณนี้นะครับจะมีโอลิง กันฝุ่นอยู่ฝาปิดหนึ่งตัวนะครับนี่ แท้กล่องฟ้า ลูกเลี้ยงทองเหลืองนะครับลูกเลี้ยงอ่าลูกเลี้ยงทองเหลืองนะครับอ่ะ ก็ ผมไม่ได้ว่าของเทียมไม่ดีนะครับ ของเทียมก็ใช้ได้ครับพวกลูกถูกๆสามร้อย สี่ร้อยตาม Lazada นะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับส่วนตัวผมใช้ตัวนี้นะครับ แท้กล่องสีฟ้านะครับ อ่ายี่ห้อตามนี้เลยนะยี่ห้อตามนี้เลยแล้วแต่จะไปหาซื้อหรือซื้อที่ผมก็ได้ก็มีขายนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราต้องทำการ ตัดนะครับ ทำการตัดนะครับตัดสายตัวนี้นะครับ นี่ สายคันเร่งเดิมนะครับตัดออกเลยนะครับ ตัด ตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวล็อก อืมเหนียวมากเลยตัดไม่ขาด เปลี่ยนครีมกัน อ่ะ อืม ปัดละปัดแต่ยังไม่ขาดนะครับขาดไปนิดนึง <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยเห็นด้วยกล้องมันบังนะครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นชัดๆจะได้ไม่มาถามรอบสอง อืม อุ้ยขาดยากมากเลย ขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะ โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่ตัดออกมาแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ถอดยางตัวนี้ออกเลยแล้วก็ถอดน็อตออกด้วยนะครับเบอร์สิบสองตัวนี้นะสายคันเร่งเดิมๆของมันเหรอมันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหายดู อ่ะนี่นะครับเจอแล้วนี่สายเร่งเดิมๆของมันเนี่ยเห็นไหมจะมีปลอก พลาสติก เห็นไหม กล้องไม่โฟกัส นะจะมีปลอกพลาสติกนะครับ ทำไมกล้องไม่โฟกัสล่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมจะมีปลอกพลาสติกหุ้มอยู่นะครับไม่ให้สายคันเร่งมันแตกนะครับมันแตกมันบานปลายนะครับอ่ะพอตัดออกแล้วนะครับเราต้องตัดตัว อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวชี้ดูตัวนี้นะครับ ปลอกสายคันเร่งแล้วผมเรียกว่าปลอกสายคันเร่งปลอกท้ายสายคันเร่งนะครับเราต้องทำการตัดออกด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราต้องปอกสายก่อนเดี๋ยวหาคัตเตอร์ก่อน โอเคผมเอาสายเร่งออกมาฝั่งนี้เลยค่อยเห็นกันง่ายนะครับนี่ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนะครับตัดเอาตัวประคองสายคันเร่งตัวนี้ออกนะครับตัวล็อกสายคันเร่งเนี่ย ผมจะตัดตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ ตัดที่สายนอกนะครับมันก็จะตัดง่ายส่วนตัวนะอ่ะ แล้วก็ปอกสายยางตัวนี้ออกก่อน ช้าหน่อยนะครับ กลัวมีดบาดมือ อ่าแล้วก็ตัดออกตัดออกตัดออก เห็นไหมมันจะเห็นเป็นสายเหล็กนะครับสายปอกมันเนี่ย นี่นะครับไม่เข้าใจทักมาถามที่ Facebook ผมได้นะ Facebook ช่างอัฐวาซาบินะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าบางทีทักไปเนี่ยแอดมินผมตอบปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะมาถามผมนะครับผมก็จะให้แคปมานะครับไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดไลค์เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะตอบนะครับเพราะว่า อย่างน้อยอ่ะคุณดูผมอ่ะคุณก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับอยากสอบถามผม ก็แลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมพอเราปอกมาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้คีบนะครับนี่ คีบนะครับ บิดออก นี่ บิดให้สายนอกมันออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ นี่ครับสายนอกมันจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าพอออกมาแล้วนะครับเราก็ใช้คีมนี่แหละ หรือว่ามีอะไรตัดง่ายๆก็ใช้ไปนะครับอ่ะ ผมก็จะเอาเข้าไปประมาณนี้ ผมก็ยังไม่เคยแปลงเหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้ ตัดโอเคตัดแล้วนะครับเห็นไหมมันก็จะหลุดออกอย่างนี้เลยนะครับนี่ หลุดออกไปเลยนะครับเห็นไหม นี่ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับเราจะใช้ของ คาบูเอ็นโปนะครับนี่ของตัวนี้อ่าคาบูแดดนะครับนี่เราจะใช้คาบูแดด นะครับพอตัดออกแล้วนะครับนี่ มันจะมีตรงนี้ที่มันเหลือเราก็ตัดให้มันสุดๆนะครับ อย่าให้มันโผล่มานะครับ ไม่เข้าใจทักถามที่ เฟซบุ๊ก ได้นะครับผม โอเค แล้วก็พับตัวนี้คืนเหมือนเดิม โอเค อ่าต่อไปเนี่ย อ่าหลายคนอยากรู้แล้วนะครับเราจะล็อกสายเนี่ยใส่กับตรงนี้ไงนะครับ อ่าก่อนที่เราจะล็อกนะครับเราต้องวัดก่อนนะครับเราต้องวัดก่อนนะครับ วัดแถวบ้านผมก็ได้อ่าหยอกนะครับ <laughs> นี่ครับเราก็ใส่สายคันเร่งเข้าไป โอเคนี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับตัวนี้มันใช้งานมาแล้วนะครับผมเคยใส่กับเทน่าของพ่อนะครับนี่ มันก็เลยหัวบี้อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ใส่สายคันเร่งเข้าไป ใส่ปลอกกันฝุ่นกันน้ำตัวนี้ด้วยนะครับนี่ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับเราวัดระยะนะครับนี่ เราวัดระยะก่อนนะว่าจากตรงนี้ถึงคาบูเนี่ยมันตรงไหน โอเคเราก็ตัดออกตัดออกสักนิดก่อนให้มันเหลือสั้นกว่าเดิมประมาณสัก สามข้อมือนะครับนี่สามข้อมือนะครับ อ่าตัดออกสักสามข้อมือ ชิ้นนี้ไม่ค่อยเข้าเลย อ่าตัดออกสักสามข้อมือ ใส่ค้อนเคาะแม่งเลย ไม่ขาด โอเค ขาดแล้วหล่นไปไหนแล้วไม่รู้ถ้ามัน อ่าหลุดแล้วใส่ใหม่นะครับ พยายามอธิบายอ่ะทุยอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับนี่ ใส่เข้าไปอ่ะระยะเหมือนจะได้แล้วนะครับเราก็ใส่ลงไปดูนะครับเห็นไหม ใส่ลงไปดู กล้องโฟกัสนี่ใส่ลงไปดูเห็นไหมมันยังปิดไม่ได้เลยมันยังค้ำอยู่เลยแล้วก็ ตัดออกอีกนะครับตัดออกอีก ให้มันเหลือน้อยที่สุดอะระยะฟรีมันน้อยที่สุดอะ แล้วก็ตัดออกสักนิดนึงกะเอา จากระยะที่มันค้ำ ตัดออกมาสักครึ่งข้อมือก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหมสั้นลงแล้ว ใส่เข้าไปดู ปุ๊บ โอเคเหมือนจะได้แล้วนะครับเห็นไหมได้แล้ว อ่าต่อไปล่ะครับเราจะทำหัว ของสายคันเร่งยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดู อ่ะมาแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกริเบตนะครับลูกริเบตอ่านี่ครับหน้าตาก็จะคุ้นๆกันหน่อยนะครับหาซื้อได้ตามร้าน วัสดุใกล้บ้านนะครับอ่าไม่กี่บาทนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแยกขายไหมนะ อ่านี่นะครับเราก็ทำการตอกเอาลูกรีเบตออกนะครับตอกไงนะครับนี่เราก็ใช้คีมนะครับ คีมเนี่ยคีบตัวนี้ไว้นะครับ อุ้ย หล่นไปไหนแล้ว หายเลย อ่ะเราก็ทำการคีบนะครับคีบลูกรีเบตนะครับคีบรวมๆไว้นะครับไม่ต้องคีบแน่นนะครับ อ่าเราก็หาตรงไหนก็ได้ที่มันมีรูอย่างเงี้ยนะครับ อ่าที่มันมีรูนะครับใช้ค้อนนะครับค้อน ตอกออกนะครับนี่ อ่าตอกไส้ในของลูกรีเบตออกนะครับ ชนละ อ่าต่อออกงี้นะครับแล้วก็ดึง ดึงตัวนี้ออกกล้องบัง อืมนี่ ตัวนี้นะครับเข็มลูกรีเบตเนี่ยเราไม่ใช้นะครับเราไม่ใช้เก็บไว้หรือทิ้งถังขยะดีๆนะครับเดี๋ยวคนจะเหยียบเอา นี่เราจะใช้หัว ของลูกรีเบตนะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับใส่ตัวนี้ไปก่อนนะ โอเคใส่เข้าไปพอใส่แล้วนะครับนี่ลูกรีเบตนะครับ อ่าเราเสียบจากทางด้านนี้นะครับเสียบจากทางด้านนี้ นะครับ อ่าหมุนหมุนนะครับนี่หมุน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 อ่านี่มานี่ไม่ต้องมันโผล่มากนะให้ไม่ต้องให้มันโผล่นะให้มันพอดีเลย นี่พอพอดีแล้วนะครับเราทำไง หันกล้องอ่ะนี่ ไม่มีคนจับให้วะ พอดีแล้วนะครับให้เราทำการหา นี่ไม่มีคนจับจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเรียกคนจับก่อน อ่าครับก็จับอยู่มานี้นะครับนี่ไม่ต้องมันเลยมานะครับ โอเคต่อไปเราหาสกัดก็ได้นะครับหรือไขควง แบนๆก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอใช้ไขควงแล้วกันค่อยตัวเล็กค่อยเห็นง่าย อ่า ไขควงฝั่งทางปากแบนนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับ ไม่ต้องให้สุดนะครับประมาณกึ่งกลางก็ได้หรือใกล้เคียงก็ได้นี่ครับอยู่มานี้นะครับเราก็ตอกลงไปเลย นี่นะครับ อ่าตอกลงไปเลย โอเคนะครับต่อไปเราก็ตอกสุดๆนี่อีกทีนะครับนี่ ตอกแค่สองจุดนะ เว้ย อันนี้ครับ ตอกสองจุดนะครับ มือมันมันขยับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สกัดแม่งเลย โอเคนะครับได้แล้วไปเลย นี่ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เมื่อเราต่อแล้วนะครับนี่ ต่อแค่ให้มันบี้นะครับให้มันหนีบกับสายคันเร่งเฉยๆนะครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่สปริงนะครับนี่ ใส่สปริงเข้าไปเลย อ่าใส่สปริงเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี ฝาขาวปิดนะครับนี่ ก็ใส่เข้าไปเลย อ่า นี่นะครับเห็นไหม ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ใช้อะไรตอกนิดหน่อยนะครับ ไขควง ต่อยมันลงไป โอเคนะครับประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ขอแค่ใหญ่มันล้ำนะครับใหญ่มันล้ำลูกเร่งขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ไม่รู้จะพอดีไหมนะครับจากที่วัดไว้นะครับ เราก็ลองใส่เข้าไปดู เหมือนตัวนี้จะขยับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ลงก่อนโอเค ไม่เห็นว่ายืนเลย ไม่ลงว่ะ โอเคนี่ครับลงไปแล้ว เราขันฝาปิดเลย เหมือนจะยังยาวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะตึงสายคันเร่งเอา นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ดีตัดสั้นกว่านี้หน่อยก็น่าจะพอดีเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็ใส่สายคันเร่งบนทางเดิมก่อน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าจะติดง่ายไหม ตอนนี้นะครับนมหนูนะครับผมบอกก่อนนะครับว่า ถ้ารถเดิมๆเนี่ยผมแนะนำยืนนมหนูที่หนึ่งร้อยเบอร์ร้อยสามสิบห้า เบอร์ร้อยถึงร้อยห้านะครับเบอร์ร้อยถึงร้อยห้านะครับคาบูแดดนะถ้ารถเดิมๆเลยนะครับ ร้อยถึงร้อยห้านมหนูอากาศยืนที่สามสิบห้าถึงสามสิบแปดนะครับ ตัวนี้นะครับลูกมันควรไซส์มาประมาณไซส์สองร้อยครับผมยืนนมหนูที่เบอร์ร้อยแปดถึงร้อยสิบ นมหนูอากาศนะครับ ยืนที่สามสิบแปดนะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ ปลั๊กพวกนี้นะครับผมจะยังไม่ใส่เบาะนะครับแต่สตาร์ทให้ดูสภาพนี้เลยว่าติดไหม เออ หนีบมือ อ่ะ ที่วางเบาะ นี่ครับเสียบปลั๊กกัน โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกัน อ่า นี่นะครับติดแล้วนะครับใส่คาบูแดชนะ ส่วนเซนเซอร์นะครับนี่ปล่อยไว้เลยไม่ต้องจำอะไรนะครับตัวนี้นะครับตามจริงคาบูเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เป็นสายดูดนะครับตัวนี้เป็นสายน้ำมันดูดปุ๊บน้ำมันไหลตัวนี้ผมโมคาบูใหม่นะครับเป็นแบบไหลเลยนะครับไม่เอาสายดูดนะครับสายดูดผมปล่อยทิ้งเลย ส่วนรูดูดอากาศล่ะผมก็หาอะไรอุดอย่างนี้นะครับนี่ เป็นสายน้ำมันคาบูแล้วก็หาน็อตอุด อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กุญแจดูกัน เปิดสวิตช์มาเห็นไหมไฟ นะไฟมันโชว์นะครับตอนนี้ไม่เป็นไรครับปล่อยไปเลยนะครับไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับอ่ะ มาสตาร์ทดู ชึ่งเดียวติดครับเดินนิ่งๆเลยนะครับเห็นไหม ตอนนี้ผมยังไม่ทำการปรับตั้งอะไรเลยนะครับผมเปลี่ยนแค่นมหนูเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าควันมาขนาดนี้น่าจะยืนเบอร์ขึ้นมาใหญ่หน่อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับคาบูแท้ยังไงก็เดินนิ่งนะครับสตาร์ทขึ้นนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วน คาบูเดิมนะครับตรงทีพีคันเร่งตรงนี้ เอาติดคาบูเดิมไว้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยไว้เลยนี่ นี่ตรงนี้นะครับปล่อยเลยเอาไว้อย่างนี้แหละตรงสายนี้ก็ ทิ้งไปเลยนะครับนี่ทิ้งไปเลยนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เหลือแค่ใส่ท่อกรองตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเร่งดูกัน ดูจะดับไหม ไม่ดับนะครับ เร่งคันเร่งลงไปปกติเลยนะครับดู ดับแน่นอนครับสาย <laughs> สายหลุดแล้วนะครับอ่ะโอเคถือว่า ผมส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าใส่คาบูแดช จบกว่านะครับจบกว่าใส่คาบูเดิมนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาคาบูเดิมมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยส่วนตัวผมเลยนะไอ้พวกอ่ายามาฮ่าฟีโน่เนี่ย ก็คือมันจะจู้จี้จุกจิกครับเปลี่ยนชุดซ่อม คาบูเดิมก็แล้วซื้อใหม่ของเทียมก็แล้วซื้อของแท้ก็แล้วนะครับไม่จบนะครับ ผมแนะนำว่าแปลงคาบูแดชจบนะครับแปลงใส่คาบูแดชจบกว่านะ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าผมพาแปลงยังไงก็แปลงตามนั้นเลยนะครับจบแน่นอนนะครับผมไม่มีปัญหาครับผม รับประกันให้นะไม่เข้าใจตรงไหนก็ ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับกดติดตามผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับแล้ว ค่อยทักมาสอบถามผมนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับขอแค่ว่ากดไลค์ให้ผมหน่อยกดติดตามให้ผมหน่อย ผมอุตส่าห์ทำคลิปลงให้ดูนะครับก็ สำหรับคนที่กดใจกดไลค์กดติดตามให้ผมกดกระดิ่งให้ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับซึ่งผมกำลังหัดทำคลิปอยู่สำหรับวันนี้นะครับ ผมช่างอัฐวาซาบิขอตัวลาไปก่อนเป็นประโยชน์ให้ใครขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตาม ขอบคุณครับ อ่าครับเดี๋ยวผมจะมาลองขับขี่ให้ดูนะครับว่ามันขี่แล้วจะเป็นยังไงขี่ไปยาวๆแรงๆเนี่ยมันจะวูบจะอะไรไหมนะครับผม อันนี้ขี่ไม่แรงมากนะว่าแก้วน้ำมาด้วยจะออกไปดู พวกไก่อยู่นาด้วย อ่านะครับ เดินเบานิ่มๆนะครับ ไม่วูบไม่ดับนะครับอ่าเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม จะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายในมือถือนะครับ